สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็อัปเดตใหม่ๆของเกม Garena FreeFire กันนั่นเองนะครับ ทุกคนครับก็โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เนี่ยมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ทุกคนครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่อัปเดตตัวแรกเลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมใหม่นะครับ The Endless ตัวนี้นะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับกิจกรรมนี้ก็มาแล้วนะครับ ในกิจกรรมตัวนี้ก็จะมีแฟชั่นชุดพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ แล้วก็จะมีเป็นชุดหัวใจหุ่นเชิดนั่นเองนะครับ จะอยู่ในประตูพวกนี้นั่นเองนะครับ โดยการเปิดเนี่ยก็ใช้ ยี่สิบเก้า Diamond ในการเปิดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เติมหรือว่าเออสายฟรีเนี่ยก็อดไปนะครับ อันนี้เฉพาะสายเติมนะครับ แล้วก็กิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Exclusive Top Up นะครับ เติมเพชรสะสม เก้าร้อย เอ้ย เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็จะได้รับ Ice for Booyah ไปนี่นะครับ นี่เลยนะ Grenade Booyah Day นะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับก็อย่าลืมมาเล่นด้วย แล้วก็มารับด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ กิจกรรม Booyah นะครับ นี่เลยนะครับ ทุกคน กิจกรรม โอ้โห แม่งดังชิบหายเลยครับ ทุกคน โอ้โห ตกใจเลยครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ <laughs> BOOYAH Day นะครับ กิจกรรม BOOYAH Day Way to Item นะครับ กิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะเนาะ ก็ภายในนี้เนี่ยจะมีเอ่ออะไรอะกระเป๋านะครับ กระเป๋าฟรีแจกให้ยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับคนที่ทำภารกิจให้ครบนะครับ ก็จะได้มาเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับนะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะ แล้วก็มาทำภารกิจนะภารกิจจะมีอยู่ประมาณ สี่ ภารกิจเลยนะครับ โดยที่ทำภารกิจให้ครบเนี่ยก็จะปลดล็อกไปทั้ง สี่ ภารกิจเพื่อรับของถาวรได้ฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ เอาแล้วก็ของฟรีที่ได้รับยกเซิร์ฟนะครับ เป็นตรงนี้นะทุกคน ยี่สิบพันล้านนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมมารับด้วยนะ เป็นคูปองโกรอยัลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอามาสุ่มตรงนี้เล่นๆก่อนแล้วกันนะ ไปครับ ออกมาได้แล้ว อือหือ lucky สามสิบแล้วครับ ไม่ออกเลยครับ งงมากๆฮะ น่าจะตันที่สองร้อยแหละนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ แต่ก็จะพยายามสุ่มเรื่อยๆเนาะ รับก่อน เออ รับไป โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเพจของ FreeFire กันบ้างนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย FreeFire มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ทุกคนไปะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทีละอย่างเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับ รวมพลปลดล็อกกิจกรรมนะ ตัวนี้ก็มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ละ แล้วก็ ห้าพันห้าร้อย แล้วก็แชร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ เจ็ด สอง สิบสี่ ประมาณ สองหมื่นสี่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้นะ ถ้าเกิดครบ แปดหมื่น เนี่ยก็จะได้รับ skin มีดฟรีๆไปเลยนะทุกคน ก็อย่าลืมมาไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์โพสต์นี้นะครับ ถ้าเกิดครบหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะได้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ แปดหมื่น นะ แปดหมื่น ไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับ ถ้าครบปุ๊บก็จะได้รับมีดฟรีๆถาวรไปเลยนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Booyah น้องต่ายถืออะไรถึงจะได้ Booyah ก็ น้องต่ายแล้ววางอีโมจิส่งในใต้คอมเมนต์ได้เลย โอ้ <laughs> อันนี้ก็มีคนมาเล่นกันเยอะมากเลยนะครับ อือหือ อ่ะให้ อืม เหมือนเป็นดอกไม้นะครับ บางคนก็ให้ เอ่อ ประทัดนะครับ ระเบิดให้เห็ดนะ ให้กระต่าย ให้นก ให้หัวใจอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาร่วมสนุกกันได้นะ อืม น่าสนใจนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย เขาดาวอีกสี่วันเจอกัน เตรียมทำกิจกรรมและรับไอเทมแบบจัดเต็ม เจอกัน ยี่สิบสี่ หืม เหมือนจะเป็นต้อนรับการเข้า Booyah Day ของเขาคนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะ เตรียมตัวสะสมโทเค็นนะครับ เพื่อแลกรับร่ม เอ่อ airboard นะครับ แล้วก็ระเบิดนะครับนะ จะมีร่ม airboard ระเบิดได้ฟรี สาม ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีเวนต์อีกทีนึงนะครับ ว่าอีเวนต์เนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเก็บแค่โทเค็นนั่นแหละมั้งเนี่ย เห็นไหม เตรียมตัวสะสมโทเค็นนะครับ เพื่อรับร่มนะครับ airboard แล้วก็ระเบิดนะครับ ฟรีๆไปเลยเนาะ อืม น่าสนใจครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กิจกรรมภารกิจพิชิต Booyah นะครับ ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็ไอที่เราสอนรับไปตอนต้นคลิปนั่นแหละเนาะ ที่จะเป็นบัตรสุ่มนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็นี่ไงของที่พี่บอกนะครับ จะเป็นกระเป๋านะครับ กิจกรรมที่เรารีวิวไปตอนต้นนะครับ จะเป็น ภารกิจให้เราไปทำเนาะ ถ้าเราทำครบ เราจะได้รับกระเป๋านะครับ นี่เลยนะ กระเป๋าตัวนี้ก็ราคาประมาณสัก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ เป็นเงินจริงก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเลยนะครับ ได้ฟรีเลยนะฮะ เออ แล้วก็จะมีอัปเดตใหม่นะครับ เซเว่นดา เอ่อ เจ็ดตำนานดากอน ลายคลามนะครับ อันนี้ก็เป็น skin ปืนใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ พบกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ก็น่าจะเปิดตัวแล้วนะครับ สำหรับ skin ปืนนี้นะครับ ส่วน stat และค่าสถานะนะครับ ยังไม่รู้เลยนะ เอาไว้พี่รู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับ ก็รอติดตามรับชมได้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ อืม น่าสนใจ น่าสนใจนะ แล้วก็กิจกรรม BOOYAH Day Way to Item นะครับ กิจกรรมตัวนี้ก็เหมือนที่เรารีวิวไปนั่นแหละเนาะ login Booyah Day นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ก็ได้รับ Airboard ฟรีๆนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นี่เหมือนจะเป็นวันเสาร์นะครับ เออ แล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับ เห็นไหม ทำภารกิจทั้งหนึ่งถึงสอง ทำภารกิจทั้งสิบสองภารกิจใช่ไหม สำเร็จรับบัตรสุ่ม ไอเทมเสริม แล้วก็กระเป๋าฟรีถาวรนะครับ เออ แจกเยอะเหมือนกันนะ ช่วง Booyah เนี่ย แล้วก็จะเป็นเออในส่วนของทางด้านร้านค้านะครับ food truck นะครับ ร้านค้าลดราคานี่นะครับ สูงสุดถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ภายในนี้ก็จะมีสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ แล้วก็จะมีพวกแฟชั่นซามูไรนะครับ แล้วก็มีชุดบลูบีดแล้วก็มีดหัวตัด นะครับ แล้วก็พวกท่าทงท่าทางนะครับ ตัวละครตัวละครนะครับ ลดราคาไปเยอะมากๆเลยนะครับ ดูสิ ลด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีของเยอะแยะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นไอวอลใหม่นะครับ ไอวอลสีม่วงนะ แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เพชรเองนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะตัวนี้เนี่ย โอ้โห อยากให้เข้ามาที่เซิร์ฟไทยจัง แล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับ เป็นในส่วนของแฟชั่นแพ็ค Booyah Commander นั่นเองนะครับ ทุกคนครับ ก็เป็นเอ่อร้านค้านะครับผมนะ ที่เหมือนกับร้านค้าห้องทำงานของซานี้อ่ะทุกคน เพียงแค่เราเลือกของ สาม ชิ้นมันก็จะสุ่มให้เรานะว่ามันจะลดราคากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เห็นไหม นี่เลยนะครับ เลือกแฟชั่นอะไรประมาณเนี้ยก็ลดราคาไปขนาดประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเลือกทั้งสามช่องเลยนะ ทั้งช่องบนช่องกลางและช่องล่างนะครับ เลือกให้ครบสามช่องนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ มันก็จะลดราคาให้อ่ะเนาะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเซตกันบ้างนะครับ เซต Commander นะครับ หรือว่า Booyah Commander นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเราเนี่ยน่าจะมาในรูปแบบของกิจกรรมเหมือนกันนะครับ เป็นเว็บอีเวนต์นะ ก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับ คาดว่าวันนี้น่าจะเปิดตัวแล้วแหละนะครับ ประมาณ สิบโมงเช้านะทุกคน ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะว่ามันจะเป็นอีเวนต์ตัวแบบไหนนะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของท่าทางกัปตัน Booyah นะครับ ก็จะเป็นวิธีการเล่นใหม่ล่าสุดนะ เป็น Dual Wheel นะครับ หรือว่าวงล้อนั่นเองนะครับ โดยที่จะมีการหมุนฟรีด้วยหนึ่งครั้งนะครับ นี่เห็นไหม หมุนได้ฟรีนะครับ ก็กดหมุนไปเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ท่าทางหรือเปล่านะครับ อ่า โอ้โห เสียดายนะครับ ไม่ได้ท่าทางนะ ได้อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ เอ้า หมามาหอนอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็อาจจะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศหนาวมากๆนะครับ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายครับ